สวัสดีจ้าพี่น้อง เอาโอ้ย ไปนวดเสร็จแล้วก็ไปตากผ้านะจ๊ะพี่น้องจ๋า ตากผ้านะจ๊ะเนาะ สองถังสองถัง ชีวิตประจำวันค่อยก็เป็นแบบนี้แหละ พอลุงตัวนี่ อ้าว Ende โอเค พูน ปิด โอ้ย ทำงานเร่งทำงานจะได้กลับบ้านแล้วอีกสี่อาทิตย์ สี่อาทิตย์จ้ะพี่น้องจ๋า อืม อ่า นะจ๊ะ สีขาวสีใสๆซักน้ำกันนี่แหละจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอย่าเอาสีดำเข้าก็แล้วกันเดี๋ยวผ้าหมองนะจ๊ะ อ้าว นี่ละเวียก เวียกแบบเก่าๆเดิมๆแหละจ้ะพี่น้องสองถังเรียบร้อยนะจ๊ะ เอาก็สิไป ตากผ้ากันเลย เห็นบ่ ไม่ใช่เล่นๆนะ ทั้งเวียกทั้งงาน <laughs> ทั้งงานบ้านทั้งงานนวดโอ้ย บ่รวยตอนนี้สิไปรวยตอนใดแม่นบ่พี่น้องเอ๋ย อัน ไปรษณีย์แหมบอกว่าสิมาส่งของแต่เมื่อวานพุ่น ยามมื้อแลงทุ่มหนึ่งเนาะ รอจนเที่ยงสิบ่ายโมงบ่เห็นมา เห็นรถวันหนึ่งวันหนึ่งมานี่นึกว่าไอ้ ไปรษณีย์ อันบ่แม่นไปรษณีย์แบบในเมืองหยังสิเด้ มันสิเป็นรถของบริษัทเนาะจ้ะ แปลกแฮง โอ้ย ตั๋วกันก็เป็น เมื่อวานบอกให้ท่าตั้งทุ่มหนึ่ง ไปรษณีย์ถ้าเป็นไปรษณีย์ธรรมดาแบบของอันนี้นะเขาสิบ่มาส่งเดึกปานนี้นะ ถ้าจดบันไปไปมามาสองทุ่มเพราะว่าจั่งใดบ่ บ่มีคนอยู่บ้านสิบ่มีคนอยู่บ้านจั่งใดข้อยเฮ็ดงานอยู่เรือนแม่นบ่ ข้อยสิอยากด่าแหม บัดนี้ว่าสิเขียนไปว่า Andy หาหม้องหม้องอันนี้ เขียนบ่พ้อ เออเพิ่นก็เลยว่าถ้ามันมาวันนี้บอกว่ามันโหลดว่าซั่นเดี๋ยวฉันสิจัดการท่าจนก็บ่เห็นมาพี่น้องเนี่ย จนสิบ่ายโมงแล้วแหม บางนึงก็นึกว่าแม่นก็แล่นไปเบิ่งอีกนะโอ้ยจิแม่น นี่ล่ะ เสียงรถ Andy มา ทำได้เปิดเพลงดังเปิดเสียงดังปานน่ะ แล้วก็มานั่งสบาย พอ นี่ละ พี่น้องเอ้ย ชีวิต บ้านๆในเยอรมัน สบายบ่จ้ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย ว้ายแดดก็มีบาดนี้บ่ฮ้อนบ่ฮ้อน ฮ้อนอยู่พอดีบ่หนาวสำคัญค่ะ พี่น้อง ดอกไม้กำลังร่วงโรยนะจ๊ะ หน้าบ้านบายบาย บ่ายสอง สีขาว สีชมพู หรือสีบานเย็น ร่วงโรยแล้ว มารับไปนี่นะจ๊ะ พี่สาวเอามาให้ แอปเปิลน้อย แอปเปิลน้อยจ้ะ น้อยน้อยเพิ่นว่ามักกินกันเลย เพิ่นเลยซื้อมาฝาก เอาแต่ของมาฝากน้องน้องบ่เคยเอาของฝากให้จักเทื่อ เฮาก็บ่ได้ไปไสเนาะ เพิ่นก็ไปข้างนอก เพิ่นก็ไปซื้อ ซื้อของเพิ่นก็ซื้อมาเผื่อทุกเทื่อ พี่สาว นะจ๊ะ ต้องถามกันก่อนได้ว่า มีเวลาบ่นะ ถ้าบ่มีเวลาเพิ่นก็มาแขวนไว้ประตูหรือว่าข้างหลังบ้านนะจ๊ะ ประจำเลย แต่บ่ค่อยออกสื่อได้จ้ะพี่น้อง โอเคได้จ้ะ จะไปล้างแอปเปิลน้อย จะไปล้างแอปเปิลน้อยก่อนเลยน้อยๆทำกับปั่นเด็กหน่อยนี่แหละ แต่ก็แซ่บจ้ะ มือน้อยๆ พี่มันมีน้ำใจทุกเทื่อแล้วจ้ะเลิศ <laughs> วันนี้เดี๋ยวกินแต่อันของน้ำเพิ่น ไปเฮานะไปซื้ออหย่างกับบ่ได้มาให้เพิ่นจักเทื่อ น้ำนี่เอาไว้หดผักนะจ๊ะหดต้นไม้ นะ โอ้ย ได้เติบหนึงเลยเด้อกิโลหนึ่งกิโลนะจ๊ะเนาะ เอาเอาเอา ตีนวดอยู่เดี๋ยวกะสิถือเทศนะ ใส่ตะแกรงให้มันให้มันอันนี้นะจ๊ะสะเด็ดน้ำ เนาะ กินไปแล้วสองลูก พี่น้องเอ้ย แอปเปิลหน่อย น้ำนี่เห็นบ่ก็มีประโยชน์เฮากับไปรดต้นไม้ได้จ้ะเนาะ อุ๊ย รดต้นไม้ ดีหลังของเขา หน่วยงามงามมึงนะ หน่วยหน่อยงามงาม คำเดียว บางหน่วยก็น้อยหน่อย แต่มันก็แซ่บโอ้หน่วยนี่ไหมสีนี่งาม อืม รสชาติมันดี อืม แล่นตากผ้าผมฟูเบิดโอเคได้จ้ะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมขอทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง Boonlert กะ บ่มีหยังตอบแทนค่ะนอกจากกล่าวเข้ามาขอบพระคุณหลายๆจ้า ไว้เจอกัน อี พี หน้าเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Boonlert เด้อจ้าอันคลิปบ้านๆกับชีวิต เอ่อ ของคนไทยอยู่ในต่างแดนนะจ๊ะเนาะ อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ